สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่สามของวันที่ ยี่สิบหก ตรงกับวันอ่าพฤหัสนะคะ เอฟ ซี วันนี้คลิปนี้แม่เพนจะมีแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ หลังจากหลุดไปหลายงวดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งกันลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นจังไดเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้มาสองคู่เน้นๆบนเนาะล่างคู่เดียวเน้นๆค่ะ เอฟ ซี งวดนี้ค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ แล้วก็แม่เพนอยากจะมาอ่าฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องผู้ใดอยากจะสั่งจองนะคะ บูชาเหรียญอ่าแมวมงคลเก้าชีวิตนะคะ ไว้ไปติดตัวเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วค่ะ ถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาอย่าบูชาไปนะคะ เอฟ ซี จะบ่เห็นผลนะคะ ถ้าผู้ใดเชื่อและศรัทธานะคะ เรื่องสายมูนะคะ ให้บูชาไปเก็บไว้จะดีที่สุดนะคะ เอฟ ซี เนาะ แล้วก็เหรียญอ่าโยรวยพันล้านเนาะรุ่นรวยพันล้านกรมหลวงชุมพรนะคะ เอฟ ซี สวยงามมากค่ะแล้วก็ดีค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเป็นของแท้ของจริงมาจากวัดโดยตรงเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะแม่เพ็ญกับพี่ประหัสได้เข้าไปบูชามาจากเจ้าหน้าที่อยู่ที่วัดเนาะมาโดยตรงเลยค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจอยากจะบูชาก็ทักไลน์มาได้ตามเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก นะคะเนาะเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก ส่วนผู้ใดที่อยากสวยอยากช้ำนะคะ ก็สั่งจองมาได้นะคะ ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ หนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาท จะมีครีมกลางวัน หนึ่ง กระปุก ครีมกลางคืน หนึ่ง กระปุก สบู่ หนึ่ง ก้อน ช่วงนี้มีโปรโมชั่นแถมสบู่อีก หนึ่ง ก้อนเป็น สี่ ชิ้น สี่ อย่างนะคะ หลังจากใช้ครีมตัวนี้ไปแล้วแม่เพนแนะนำให้ใช้ครีมกันแดดจิตภักดีนะคะ หนาจะได้ช้ำว่าวจะบ่ได้แห้งกร้านนะคะ เอฟ ซี จะบ่โบะเนาะ ถ้าว่าเราใส่แป้งมันจะโบะนะคะ เอฟ ซี เนาะส่วนมากเนาะ อันนี้เราใส่ครีมกันแดดมันจะเป็นเนื้อโตเข้าไปเลยนะคะ เอฟ ซี ฝากด้วยนะคะ แล้วก็แคลเซียมเนาะ ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องกระดูกมาสั่งจองไปใช้ลองดูเนาะ เพราะว่าหลายๆคนเอาไปใช้เอาไปกินแล้วก็ว่าดีนะคะ คุณพหัสได้ตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี บัดนี้ คือดำแท้
เจ็ดหนึ่ง
<laughs> เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งมาเร็วบ่
นะ
มาเร็วมาเจ็ดหนึ่งตัวเดียว เนาะแต่ว่าของแม่เพ็ญ หกหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เนาะหกหนึ่งแปดหนึ่งแม่เพ็ญมัก แต่ว่าเมื่อคืนนี้แม่เพ็ญฝันว่า แม่เพ็ญฝันว่าอัน เจ้าของทำคลิปเนาะโทรศัพท์ทำคลิปอยู่โหลดคลิปอยู่เอาโทรศัพท์ไปวางไว้โทรศัพท์พัดตกตกลงน้ำพังค่ะ แกะออกมามีแต่น้ำเต็มโทรศัพท์โอ้ยจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมกันนะว่าซั่น เลขท้ายโทรศัพท์แม่เพ็ญกะ แปด แปดสามหกนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเขียนให้เบิ่งเด้อจ้ะเนาะ พังคักพังแน่เนาะโอ้ยเฮ็ดจั่งใดจะสิโหลดคลิปมื้อนี้สงสัยสิบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องแล้วว่าซั่นเนาะกำลังโหลดคลิปอยู่แหมเนาะถ่ายคลิปโหลดคลิปอยู่ว่าซั่นเอาไปวางไว้แล้วว่าตกลงน้ำค่ะ ตกลงน้ำบ่จมเด้ค่ะ เอฟ ซี ฟูอยู่ในโทรศัพท์น่ะฟูลอยอยู่กลางอันหน้าน้ำนั่นแหละ โอ๊ยตายตายตายว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดงานได้แบบนี้เนาะ ฝากด้วยก็เป็นแค่แนวทางเนาะมาเว้าความฝันให้ฟังซื่อๆเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้ฟังกันเดี๋ยวจะว่าแม่เพ็ญฝันหยังแหน่คือบ่บอกเนาะผู้ใดอยากจะได้เอาไปเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยก็แล้วแต่เนาะแต่ตาม อ่า เอฟ ซี ทั้งช่องสะดวก ต้องการค่ะเนาะเพราะว่าหกหนึ่งออกที่ ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานหรือเมื่อก่อนค่ะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างเดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทางช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดแล้วก็จะเขียนเลขถ่ายโทรศัพท์ให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันนะคะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณหลายๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะช่วงนี้แม่เพ็ญบ่บ่ค่อยสดชื่นปานใดเนาะเป็นเพลียๆจังได๋พุ่นล่ะ เอามาค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาของที่แม่เพ็ญได้ของอาจารย์อื่นๆสำนักอื่นๆที่แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วมาเบิ่งทวนคืนให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันก่อนเนาะนี่ค่ะนี่ก็คือของแอดมารวยนะคะ แอดมารวย ลงไปลงคลิปให้ไปแล้วเนาะค่ะให้มางวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าเออที่หนึ่งตุลาคมนะคะ เอฟ ซี ให้มาวิ่งลูดบนล่างสามกับหกนะคะจับคู่สองศูนย์หก สาม สองสามเก้าและสามศูนย์หก สามสามเก้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดสามเก้านะคะ เอฟ ซี ชุดสามตัวบน ส่วนชุดเน้นสองตัวบนล่าง สามเก้า ศูนย์หก หนึ่งเก้า แล้วก็ ตัวกันก็จะเป็นสามแปดหนึ่งหกนะคะ เอฟ ซี ของแอดมารวยค่ะเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ แล้วก็มาเบิ่งค่ะนี่เลขฝันแม่น้องคำแพง เลขแม่น้องคำแพงเนาะ ให้ วันงวดนี้ชอบหนึ่งนะคะ ก็เลยจับคู่ออกมาให้หกหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งเป็นตัวรองเนาะค่ะ ส่วน สามตัวบนแปดหกหนึ่งและห้าแปดหนึ่งค่ะ ส่วนเขาฝากมางวดนี้ให้เก้ากับศูนย์ จับคู่เก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สี่และศูนย์ห้านะคะ รัฐบาลไทยเนาะแม่เพ็ญก็ได้ลงหลายคลิปให้ไปแล้วแต่ว่ามาทวนคืนให้ซื่อๆเพราะว่าย่าน เอฟ ซี จะหาบ่เห็นเนาะเพราะว่าคลิปฮานอยลาวพัฒนามันจะทับถมไปเรื่อยๆนะ ส่วนของตาปากน้ำโพให้มางวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดให้สองกับห้าจับคู่ที่สองห้าแปดและห้าสองหนึ่ง ก็จับคู่ให้สองแปด สองหนึ่ง ห้าแปดและห้าหนึ่งนะคะ สองหนึ่งสิมาเตะก้นแม่เพ็ญบ่น้อเนาะงวดที่แล้วนำคักๆว่าซั่น ส่วน อ่าของพ่อเกลียง ล่างวิ่งสี่กับเจ็ดเลขวินมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เน้นสี่หก สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง สี่สองและเก้าเจ็ดนะคะ ตัววงกลมจะเน้นสุดๆนะคะก็คือสี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดและสี่หนึ่งเนาะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์บนวิ่งเจ็ดตัวเดียวจับคู่เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวสี่หนึ่งสามหนึ่งนะคะเน้นที่สี่หนึ่งค่ะ เอฟ ซี ของบนก็จะเน้นที่เจ็ดสามตัวเดียวนะคะ ส่วนของเลขล็อกเสรีหรือว่าอาจารย์เสรีให้วิ่งลูดศูนย์ตัวเดียวศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่และศูนย์ ห้าค่ะ ส่วนของช่างคมให้วิ่งลูดแปดกับเก้าเน้นไปที่แปดเลขติดมีสาม สี่ ห้าจับคู่แปด สาม แปด สี่ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า แปด ห้านะคะแล้วก็ชุดสามตัวศูนย์ เก้า สามและศูนย์ สี่ แปด สามนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ได้แล้วเนาะก็มาเอาตัวเลขของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดงวดนี้กันต่อเลย บนวิ่งศูนย์ตัวเดียวนะคะ จับคู่สามห้าศูนย์แล้วก็สามหกศูนย์เนาะ ชุดสองตัวห้าศูนย์และหกศูนย์นะคะ บนนะคะ เอฟ ซี สองคู่ค่ะ ส่วนล่างค่ะ ล่างเด่นวิ่งลูดเด่นที่หกเนาะ จับคู่สามหกหกสามกลับให้ด้วยนะคะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ได้หรือยังคะของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเนาะบนเด่นศูนย์วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์นะคะ จับคู่สามตัวบนสามห้าศูนย์สามหกศูนย์ชุดสองตัวห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ส่วนล่างวิ่งลูดเด่นที่หก จับคู่สามหกและหกสามนะคะ หาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนะ นี่ค่ะ ส่วนเลขท้ายโทรศัพท์ของแม่เพนนะคะ เอฟ ซี แม่เพนฝันว่าโทรศัพท์เครื่องนี่แหละ เครื่องที่แม่เพนทำคลิปอยู่นี่แหละ ตกเนาะค่ะ น้ำแต่ว่าบ่จมเด้ ฟูอยู่เด้ น้ำโทรศัพท์น่ะนะ ฟูอยู่หน้าน้ำอยู่ ก็เลยเอามาแกะเบิ่งป๊าด น้ำไปพังแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อ เอาไปซ่อมให้เขาเป่าให้ก่อนนะว่าซั่นเนาะ ก็จะเป็นแปดสามหกนะคะ เพราะว่าเลขท้ายจะเป็นเลขอ่าโทรศัพท์แม่เพ็ญทั้งหมดไม่ศูนย์หกห้าสามสี่หนึ่งแปดแปดสามหกเนาะ ก็จะเป็นแปดสามหกนี่ค่ะถ้ามาเอาตัดเลนสองตัวสองตัวท้ายก็จะเป็นสามหกนะคะแปดสามแปดหกแปดสามหกนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มักไทยก็เอาไปจัดไทยหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ มักลาวก็เอาไว้เตรียมมืออื่นนะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอยก็เตรียมวันนี้และพรุ่งนี้ไปเลย วันนี้ไปเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะแล้วแต่ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาไปเป็นตัวเลขแนวทางกันเด้อจ้ะคลิปนี้แม่เพ่นกะจะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ